สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา Scare Time คืนนี้ เราขอพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องหลอนประจำจังหวัดปทุมธานี จังหวัดที่หลายคนมองว่าเงียบสงบ แต่เบื้องหลังกลับซ่อนเรื่องราวลี้ลับชวนขนหัวลุก เรื่องที่หนึ่งป่าช้าร้างวัดโบสถ์เสียงสวดในความมืด ถ้าคุณเคยผ่านอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีในช่วงกลางคืน คุณอาจไม่ทันได้สังเกตวัดเล็กๆ ริมทางแห่งหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่หลังแนวต้นไม้ใหญ่ชื่อว่าวัดโบสถ์ ดูเผินๆก็เหมือนวัดธรรมดา มีพระไม่กี่รูปจำวัดอยู่แต่ถ้าคุณถามคนในพื้นที่พวกเขาจะรีบเบือนหน้าหนีและเตือนคุณว่า อย่าไปแถวนั้นตอนดึก โดยเฉพาะด้านหลังวัด เพราะว่าที่ตรงนั้นเคยเป็นป่าช้าเก่าที่ถูกทิ้งร้างมานาน ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไป แม้ในเวลากลางวัน เรื่องราวของเอกเริ่มต้นในคืนวันศุกร์หลังเลิกงานจากตลาดไทย เขาขับรถกลับหอพักตามปกติ แต่รถกลับมาเสียตรงหน้าปากทางเข้าวัดโบสถ์เขาลองสตาร์ทหลายครั้งก็ไม่ติดโทรเรียกช่างก็ไม่มีใครรับสาย เป็นคืนที่เงียบจนได้ยินเสียงจักจั่นชัดเจน เขาเปิดแมปดูเห็นว่ามีทางลัดที่เดินทะลุผ่านหลังวัดไปยังถนนใหญ่ได้ และนั่นคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตของเขา เอกเดินลัดเข้าไปในวัดไฟถนนเริ่มหายไปเหลือเพียงแสงจันทร์และไฟจากมือถือความเงียบที่โอบล้อมเริ่มกดดันหัวใจเขาทีละนิด พอเดินลึกเข้าไปถึงเขตด้านหลังวัดที่ว่ากันว่าเป็นป่าช้าเก่า เอกเริ่มรู้สึกแปลก ฮ่าฮ่า ต้นไม้รอบตัวเหมือนเงียบลงจนผิดปกติ แม้แต่เสียงลมก็ไม่มี ทันใดนั้นเองเขาได้ยินเสียงบางอย่าง อิติปิโสภควาอรหังสัมมา เสียงสวดมนต์เบาๆคล้ายลอยมาตามลม เอกงักใจเต้นแรงเขาหันซ้ายขวาไม่มีใครเลย เสียงนั้นกลับยิ่งชัดขึ้น เรื่อยๆ เขาหยิบมือถือขึ้นมาเปิดกล้องเพื่อดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ ภาพในกล้องเผยให้เห็น พระกลุ่มหนึ่งนั่งล้อมวงอยู่กลางดงหญ้ากำลังสวดอยู่รอบโลงศพไม้เก่าๆที่ถูกวางไว้บนพื้นดิน เอกขนลุกทั่วร่างรีบหันไปมองของจริงด้วยตาเปล่า ไม่มีอะไรอยู่ตรงหน้า แต่พอกลับมาดูกล้องอีกครั้งภาพเหล่านั้นยังอยู่ และที่เลวร้ายที่สุดคือ หนึ่งในพระรูปนั้นค่อยๆหันหน้ามาทางเขา หน้าของพระไม่ได้เหมือนมนุษย์ ผิวดำคล้ำมีรอยไหม้จากไฟเผาดวงตาไร้ลูกตาเป็นโพรงลึกสีดำสนิท เสียงสวดหยุดลงทันที เอกตกใจจนโทรศัพท์เกือบร่วงรีบวิ่งสุดชีวิตกลับไปที่ถนนใหญ่เหงื่อท่วมตัวหัวใจแทบระเบิด พอพ้นป่าช้ามาได้เขาหันกลับไปดูอีกครั้งไม่มีอะไรตามมาแต่เสียงสวดนั้นยังดังก้องในหัว เมื่อเขาตั้งสติได้เอกลองเปิดคลิปในมือถือดู แต่ในคลิปกลับกลายเป็นภาพมืดสนิทไม่มีเสียงไม่มีภาพใด ๆ เลย ในวันต่อมาเขาเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนที่เป็นคนพื้นที่ฟังในวงเล่า มีชายแก่คนหนึ่งที่นั่งร่วมโต๊ะเงียบๆมาตลอดพูดขึ้นว่า เมื่อ10 กว่าปีก่อนมีพระอยู่รูปหนึ่งไฟไหม้ตายในเมรุ ขณะประกอบพิธีศพให้ญาติโยมเขาถูกไฟคลอกตายทั้งๆที่ยังนั่งอยู่หน้าศพ หลังจากนั้นมีคนได้ยินเสียงสวดจากในป่าช้าบ่อยๆ แต่ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปดู เพราะว่าถ้าเขาจำได้ว่ามีใครแอบดูอยู่ เขาจะตามไปด้วย เอกนั่งนิ่งไม่พูดอะไรอีกเลยทั้งคืน จากวันนั้นเขาไม่เคยขับรถผ่านเส้นทางนั้นอีกเลยไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน และที่น่าขนลุกที่สุด1 เดือนหลังจากนั้น ในโทรศัพท์ของเขามีคลิปใหม่ถูกอัปโหลดอัตโนมัติขึ้น Google Drive โดยเขาไม่รู้ตัว คลิปนั้น คือภาพตอนเขาถือกล้องถ่ายพระกลุ่มนั้น พร้อมภาพพระที่กำลังหันหน้ามา และพูดด้วยเสียงต่ำชัดเจนว่า เห็นแล้ว เรื่องที่สองผีหอหญิงมอดังย่านรังสิต
ย่านรังสิตจังหวัดปทุมธานีคือหนึ่งในพื้นที่ที่ไม่เคยหลับไหล เต็มไปด้วยนักศึกษาร้านอาหารหอพักและมหาวิทยาลัยชื่อดัง ชีวิตที่นี่ดูสดใสเต็มไปด้วยพลังวัยรุ่นแต่ในมุมหนึ่งที่ถูกลืมไป กลับมีเรื่องราวที่ไม่มีใครอยากพูดถึง หอพักหญิง A9 หอสูง7ชั้นหนึ่งในหอพักเก่าที่อยู่คู่มหาวิทยาลัยมานานเกิน 20 ปี หอแห่งนี้ตั้งอยู่ในซอยเล็กๆเงียบสงบดูไม่มีอะไรผิดปกติ จนกระทั่งคืนหนึ่งมีนักศึกษาคนหนึ่งชื่อว่าพลอยได้เจอกับเรื่องที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล พลอยเพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่งเธอได้ห้องพักอยู่ที่ชั้น 5 ของหอ A9 เพื่อนร่วมห้องของเธอชื่อแนนเพิ่งย้ายเข้ามาเช่นกันทั้งคู่สนิทกันเร็ว แต่สิ่งหนึ่งที่พลอยสังเกตตั้งแต่วันแรกคือทางเดินชั้น 5 เงียบกว่าชั้นอื่นผิดปกติ เวลาประมาณ 2:00 ของคืนหนึ่งหลังอ่านหนังสือเตรียมสอบ พลอยกำลังจะปิดไฟนอนแต่จู่ๆเธอกลับได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าเบาๆอยู่หน้าห้อง กึกกึกกึก เสียงนั้นไม่ใช่จังหวะเดินปกติมันเหมือนกับคนที่ขาไม่ดีเดินลากขาไปทีละข้าง เธอมองผ่านช่องตาแมวออกไปไม่มีใครอยู่หน้าห้อง แต่เสียงยังดังต่อเนื่องและหยุดอยู่หน้าห้องของเธอพอดี ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูเบาๆก๊อกก๊อกก๊อก พลอยไม่กล้าเปิดเธอปลุกแนนให้ตื่นแต่แนนกลับบอกว่า เคยได้ยินเหมือนกันถ้าได้ยินอย่าเปิดเด็ดขาด วันรุ่งขึ้นพลอยเริ่มถามรุ่นพี่ที่อยู่ชั้นอื่นถึงเรื่องนี้ หนึ่งในรุ่นพี่ชื่ออุ้มทำหน้าอึ้งทันทีที่ได้ยิน เธออยู่ห้อง503ใช่ไหมห้องนั้นมีข่าวลือมานานแล้ว เมื่อ6 ปีก่อนมีนักศึกษาผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ มิ้นอยู่ห้องนั้นเหมือนกัน เธอเคยเป็นดาวหาลัยสวยเรียบร้อยเรียนเก่งแต่กลับจบชีวิตด้วยการกระโดดตึกจากระเบียงห้อง503ลงมา ไม่มีใครรู้ว่าทำไมเธอถึงทำแบบนั้นบางคนว่าถูกแฟนบอกเลิกบางคนก็ว่าเธอเห็นอะไรบางอย่างในห้องก่อนตัดสินใจ ตั้งแต่ตอนนั้นห้อง 503 ก็มีคนย้ายเข้าและต้องย้ายออกภายในไม่กี่วันตลอดเลย พลอยฟังแล้วใจสั่นเธอไม่เชื่อเรื่องผีแต่สิ่งที่เจอเมื่อคืนยังคาใจ คืนนั้นเธอตัดสินใจลอง พิสูจน์ ให้แน่ชัด เวลาประมาณ 2:00 อีกคืน พลอยตั้งกล้องมือถือไว้หน้าประตูเพื่อจับภาพตอนเสียงเดินกลับมาอีกครั้ง และมันกลับมาจริงๆ กึกกึกกึกก๊อกก๊อกก๊อก เธอนั่งนิ่งอยู่ในห้องใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เสียงนั้นอยู่หน้าห้องอยู่นานหลายนาทีก่อนจะค่อยๆเงียบไป เธอรวบรวมความกล้าเปิดประตูออกทันที ไม่มีใคร แต่ที่พื้นหน้าห้องมีคราบน้ำหยดเป็นทาง หยดทีละหยดเหมือนใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้นและเปียกโชก พลอยมองซ้ายขวาไม่มีใครอยู่เลย แต่ทันใดนั้นเธอหันกลับเข้าห้องและต้องผงะสุดตัว กระจกในห้องน้ำมีรอยนิ้วมือเปียกๆเป็นรูปประโยคว่า ฉันยังอยู่ วันต่อมาพลอยและแนนย้ายออกจากหอทันที แต่ก่อนจะย้ายเธอกลับไปดูคลิปที่ตั้งกล้องไว้เมื่อคืน ในคลิปมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวปิดหน้าเสื้อขาวซีดๆขาเปลือยเปล่าเปื้อนเลือด เธอยืนอยู่หน้าห้องนานเกือบ10 นาทีและค่อยๆยกมือขึ้นเคาะประตู ก่อนจะเอียงหน้าและหัน ใบหน้าที่เน่าเปื่อย มองตรงเข้ากล้อง พร้อมพูดเบาๆว่า ทำไมถึงไม่เปิดให้เรา คลิปนั้นหายไปจากเครื่องภายในวันรุ่งขึ้น เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน แต่พลอยยังจำหน้าหญิงสาวคนนั้นได้ และเธอเชื่อว่า มิ้นอาจไม่ได้กระโดดตายด้วยความตั้งใจ และใครก็ตามที่ย้ายเข้าห้อง 503 อาจได้ยินเสียงลากขาเคาะประตูอีกครั้ง คืนนี้ก็เป็นได้
เรื่องที่ 3 ตึกเรียนวิศวะเก่าวิญญาณในลิฟต์ปิดตาย ที่มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในปทุมธานี มีคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่เปิดมานานหลายสิบปี ในอดีตมีอาคารเรียนหลังหนึ่งชื่อว่าตึกอีที่ถูกใช้เป็นตึกเรียนหลักของนิสิตวิศวะ แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญเมื่อ10 ปีก่อนตึกอีก็ถูกปิดตายไม่อนุญาตให้นักศึกษาเข้าใกล้อีกเลย เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนช่วงที่นักศึกษาปี 4 กำลังเตรียมสอบ final เบนซ์นิสิตชายเรียนวิศวะเครื่องกลขึ้นไปทำโปรเจกต์บนชั้น 7 เพียงลำพังในวันหยุด เพราะไม่มีใครอยากใช้ลิฟต์ของตึก E ในช่วงเย็น ลิฟต์ตัวนั้นขึ้นชื่อเรื่องค้างกลางทางบางครั้งจู่ๆประตูก็ไม่เปิดบางครั้งก็ขึ้นไปชั้นที่ไม่มีในผังอาคาร แต่เบนซ์ไม่สนใจเขาเป็นคนไม่เชื่อผี และมีเวลาน้อยเกินกว่าจะรอวันจันทร์ เขาขึ้นลิฟต์ในช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็นกดไปชั้น 7 ทุกอย่างเป็นปกติดีจนถึงชั้น 6 ทันใดนั้น ไฟในลิฟต์ก็กระพริบ แกรก ประตูลิฟต์เปิดออก แต่สิ่งที่เบนซ์เห็นไม่ใช่ชั้น 7 มันเป็นชั้นที่ไม่มีชื่อ ทางเดินมืดสนิทพื้นเป็นปูนเปลือย ไม่มีไฟเพดาน ไม่มีประตูไม่มีห้องเรียน มีเพียงเสียงคนพึมพำเบาๆ ลอยมากลางอากาศ อย่าเปิด อย่าเปิดประตู เบนซ์กดปิดลิฟต์ทันทีแต่ปุ่มกดไม่ตอบสนอง เขากำลังจะตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่กลับรู้สึกเหมือนมีเงาเดินผ่านหลังเขาในกระจกเงาด้านในลิฟต์ เขาหันกลับไป ไม่มีใคร แล้วลิฟต์ก็ตกลงไปทันทีโดยไม่มีการเตือน ทุกอย่างหมุนคว้างแสงไฟดับลงในพริบตา หลายชั่วโมงผ่านไปเจ้าหน้าที่รปภ.มาพบลิฟต์ค้างอยู่ระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสองประตูเปิดออกช้าๆ แต่ในลิฟต์ไม่มีใครอยู่ อุปกรณ์ของเบนซ์ยังอยู่ครบโทรศัพท์ตกอยู่บนพื้น กล้องวงจรปิดแสดงภาพเขาเข้าลิฟต์ชัดเจน แต่ไม่มีภาพเขาออก เบนซ์หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากนั้น1 สัปดาห์กลุ่มเพื่อนเบนซ์ได้รับไฟล์เสียงทางอีเมลไม่ระบุชื่อ ในไฟล์มีเพียงเสียงหายใจหนักๆเสียงกดปุ่มลิฟต์ และเสียงกระซิบว่า เขายังไม่ออกมา อย่าให้ใครเข้ามาอีก คณะประกาศปิดตึกอีอย่างเป็นทางการในปีนั้น อ้างว่าตึกมีโครงสร้างไม่ปลอดภัย แต่นักศึกษาหลายรุ่นยังคงเล่ากันว่า บางคืน หากคุณยืนใกล้ลิฟต์ตัวนั้นจะได้ยินเสียงคนเคาะประตูเบาๆจากข้างใน ก๊อก ก๊อก บางครั้งก็มีเงาเคลื่อนไหวอยู่หลังประตูกระจกทั้งที่ลิฟต์ไม่ได้เปิดใช้งานมานานแล้ว เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งในตำนานหลอนของคณะวิศวะที่ไม่มีใครอยากพิสูจน์ เพราะบางครั้งคนที่หายไปในลิฟต์อาจยังไม่ออกมา และเขาอาจรอให้คุณเข้าไปอยู่เป็นเพื่อน หากคุณชอบอย่าลืมกด like กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดี และราตรีสวัสดิ์